เพราะการที่ว่าคนที่เห็นภัยในวัฏฏะเนี่ยไม่ใช่คนที่อยู่เฉยๆนะเป็นคนที่เจริญกุศลมากที่สุดเพราะถ้าไม่มีกุศลเป็นญาณที่จะออกจากวัฏฏะเอาอะไรเป็นตัวที่จะออกจากวัฏฏะล่ะเพราะว่ากุศลโดยเฉพาะมรรคกุศลเนี่ยเป็นญาณเป็นคุณธรรมที่จะนำออกจากวัฏฏะนั้นกุศลเนี่ยถ้าเจริญได้ยิ่งมากยิ่งดีทีนี้สิ่งที่เราควรทรงจำไว้อย่างหนึ่งนะถ้าเราปฏิบัติเพื่อความเป็นพระอริยเจ้า พระอริยเจ้าเนี่ยท่านมีคุณธรรมว่าท่านละอกุศลแล้วท่านดีใจ ละได้มากเท่าไหร่ก็ตามเถอะดีใจมากที่ละอกุศลละบาปอะไรได้หน่อยหนึ่งก็ดีใจละเช่นถ้าจัดการกับอกุศลวิตกได้นะก็ดีใจใช่ไหมละกามด้วยเนกขัมมะท่านดีใจละกามก็ดีใจเจริญเนกขัมมะก็ดีใจ ละพยาบาทก็ดีใจเจริญอัพยาบาทก็ดีใจ ละความง่วงนอนเนี่ยนะถีนมิทะเนี่ยก็ดีใจเจริญอาโลกสัญญาก็ดีใจ ละความสงสัยก็ดีใจ มีปัญญาที่ไม่สงสัยก็ดีใจละอวิชชาก็ดีใจมีญาณะก็ดีใจ ละความฟุ้งซ่านได้ก็ดีใจเจริญความสงบได้ก็ดีใจละนิวรณ์ห้าได้ก็ดีใจเจริญปฐมฌานได้ก็ดีใจสรุปว่าดีใจในการละบาปและก็เจริญบุญ มีปัญญาที่เห็นความไม่เที่ยงก็ดีใจ ละไอความสำคัญว่าเที่ยงได้ก็ดีใจเจริญความสำคัญว่าเป็นทุกข์ได้ก็ดีใจละความสำคัญว่าเป็นสุขได้ก็ดีใจเจริญเรียกว่าตามเห็นโดยความเป็นอนัตตาเนี่ยนะก็ดีใจ ละอัตตสัญญาได้ก็ดีใจ เจริญนิพพิทาเบื่อหน่ายในวัฏฏะได้ก็ดีใจละความเพลิดเพลินในวัฏฏะได้ก็ดีใจ ตลอดจนถึงท่านเจริญโสดาปฏิมรรคเป็นต้นได้ก็ดีใจนะละบาปอกุศลเท่าไหร่ได้ก็ดีใจเพราะนั่นคือข้อปฏิบัติหรือการปฏิบัติของพระอริยเจ้าซึ่งพระอริยเจ้าทั้งหมดที่มีในอดีตการอันยาวไกลท่านก็เป็นอย่างนี้ พระอริยะทั้งหมดในอนาคตนะพระพุทธเจ้าที่จะมีองค์ต่อๆไปท่านก็ทำกันอย่างนี้พระพุทธเจ้าในปัจจุบันท่านก็เจริญกันอย่างนี้นั่นก็ของเราทั้งหลายถ้าสามารถที่จะเช่นละความทุศีลได้แล้วก็รักษาศีลได้ก็ดีใจใครที่ดีใจว่าเฮ้ยวันนี้วันอุโบสถแล้วจะได้รักษาอุโบสถดีใจมากเลยนะก็อนุโมทนาด้วยนะมันก็ควรทบทวนบ่อยๆนะว่ากุศลเนี่ยควรเจริญในวันนี้แหละความเพียรควรทำในวันนี้แหละใครเล่าจากรู้จักความตายในวันพรุ่งนี้เพราะคนที่ตายทั้งหลายนะก็คือคนที่ไม่ได้เคยคิดว่าตัวเองนั้นอ่ะจะตายเพราะว่านอนไม่ตื่นเลยเนี่ยนะซึ่งในยุคนี้ที่เรียกว่าไหลตายนี่ก็มีให้ได้ยินได้ฟังค่อนข้างบ่อยก็หลับแล้วยาวเลย